ดีใจได้เป็นคุณตาแล้ว นั่งแท่นคุณตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังไมค์ ภิรมย์พรที่ล่าสุดได้เป็นคุณตาป้ายแดงเรียกว่าเฮอหลานมากตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้าเพราะไมค์ ภิรมย์พรได้บินไปแคนาดาเพื่อให้กำลังใจรอน้องเมย์ลูกสาวสุดที่รักคลอดและรับขวัญหลานก่อนถึง2 อาทิตย์ โดยภาพแรกที่ไมค์ ภิรมย์พรได้โพสต์ภาพที่กำลังอุ้มหลานชายพร้อมกับข้อความที่เขียนไว้ว่ายินดีต้อนรับเจ้าหลานชายรอมาหลายวันยอมออกมาให้ตาเจอหน้าแล้วดีใจที่ได้พบกันนะหลานตา และโพสต์ต่อมาที่คุณตาไมค์ ภิรมย์พรต้องจำใจลาหลานชายเพราะว่าได้เวลากลับเมืองไทยแล้วเรียกว่าเห็นหน้าหลานแป๊บเดียวก็ต้องจากกันแล้วกับแคปชั่นว่า ตากลับก่อนนะหลานรักมาอยู่รอหลาน2 อาทิตย์กว่าๆแต่ออกมาหาตาตอนถึงกำหนดต้องกลับเมืองไทยเห็นหน้ากันแป๊บเดียว ก็ต้องจากกันแล้วเดี๋ยวตาจะมาหาใหม่ นะหลานรักและลูกรักของพ่อ และแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับคุณตาป้ายแดงกันเยอะเลย